สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าชิโรนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่านิทานสอนใจให้ทุกคนฟังค่ะ นิทานที่ชิโร่แต่งเองนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงสององค์ ได้สร้างประตูลับไว้ตรงบันได เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้หนีได้ แล้วพ่อแม่ขององค์หญิงบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมีประตูลับก็ได้ แต่องค์หญิงก็ยังสร้างประตูลับไว้ มีอยู่วันหนึ่ง มีงูจงอางได้เข้าไปในบ้านขององค์หญิงทั้งสององค์ องค์หญิงเลยพาทุกคนหลบไปทางประตูลับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกคนเตรียมความพร้อมไว้จะดีกว่าไม่ได้เตรียมความพร้อมไว้ อย่างการเรียนก็ต้องตั้งใจเรียน ตอนโตจะได้มีอาชีพดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย